สวัสดีครับ วันนี้ผมไป ฉีด วัคซีนเข็มที่สาม เป็น วัคซีน AstraZeneca เป็นเข็มที่สามรู้สึก อาการคือ ไม่จะเรียกว่าแพ้ไหม คือรู้สึกเจ็บต้นแขนแขนข้าง ข้างขวา ต้นแขนขวาตรงบริเวณที่ฉีดนิดนิดนึง คล้ายๆเหมือนกับมันบวม รู้สึกตึงๆ แล้วก็มีอาการเหมือนกับ คล้ายๆจะเป็นไข้นะครับ คล้ายจะเป็นไข้ ก็ครั่นเนื้อครั่นตัวนิดนึงนะครับ น่าจะเรียกว่าอะไร เรียกว่าแพ้ไหมแบบนี้ เพราะตาม ดูสถิติข้อมูลที่ คนที่ฉีดวัคซีน AstraZeneca ก็รู้สึกว่าจะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ว่าเป็นอาการแพ้ ก็เป็นอาการ อ่อนเพลีย เล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยว ฉีดช่วง สิบโมงนาฬิ สิบโมงนาฬิกา สิบโมง สิบโมงนาฬิกาของวันนี้นะครับ คือตอนนี้ก็ตกไปเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มไหม นะ ก็อาการก็คงถือว่าไม่หนักนะครับ ไม่ ไม่เป็นไข้ไม่อะไรก็ คือไม่ได้อาการถึงขนาดว่าต้องนอนสมอะไรนะฮะ ก็รู้สึกเพลียนิดๆ เดี๋ยวสักพักผมก็จะทานยา ทานยาพารา แก้ไข้ไว้หน่อยนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไปฉีดของ ซีโนแวค สองเข็มรุ่นแรกๆนะฮะ ฉีดซีโนแวคนี่รู้สึกไม่มีอาการอะไรเลย ไม่แพ้ไม่มีอะไร คือเฉยๆ ฉีดซีโนแวค แต่พอมาเจอ แอสตรารู้สึกมัน จะเป็นเขาเรียกว่ายาดีหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้ยา เพราะแต่ก่อนเป็นเด็กฉีดวัคซีนก็มีอาการประมาณนี้แหละ เหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นแพ้นะ คล้ายแพ้ คือ คือเป็น คือเป็นไข้ มันน่าจะเกิดจากเป็นการภาวะการ สร้าง ภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในร่างกายของตัวเรา เพื่อจะเดินก้าว ต่อสู้ต่อไปใน ชีวิตโลกนี้นะครับ รักษาไว้สุขภาพ ก็โอเค จบ บ๊ายบาย